จากการมีมาตรการการผ่อนคลายเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่อาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ที่จะมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นซ้ำอีก แต่หากมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ทางทั้งสบคแล้วก็กระทรวงสาธารณสุข ได้เตรียมมาตรการในการรองรับนะคะ เพื่อที่จะรักษาพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดค่ะ แต่สิ่งที่สุดกว่าการรักษาก็คือการป้องกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยกันได้ในตอนนี้ค่ะ ก็คือการยังคงปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสวมหน้ากากอนามัย ที่จะช่วยป้องกันเราและผู้คนรอบข้าง ให้ปลอดจากเชื้อโควิด
คุณครับเงินหล่นครับ ท่าที่เขาทำอยู่นี้มันหมายความว่าไง
ท่าที่เขาแสดงอยู่เนี่ยเรียกว่าภาษามือ เป็นภาษาที่ผู้พิการทางการได้ยินใช้ในการสื่อสาร ผู้พิการทางการได้ยิน คือผู้ที่มีข้อบกพร่องจากโครงสร้างหรือระบบทางการได้ยิน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ในการสื่อสารกับผู้พิการที่บกพร่องทางการได้ยิน ให้สังเกตสีหน้าท่าทางของผู้พิการ แต่ในยุค New Normal ที่ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัย ทำให้สังเกตสีหน้าท่าทางของผู้พิการได้ยากขึ้น แม้เราจะไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้พิการจะสื่อ ก็ไม่ควรให้เขาถอดหน้ากากมาคุยกับเรา แต่ควรพยายามสื่อสารด้วยภาษามือหรือภาษากาย ในกรณีที่เราไม่รู้ภาษามือ ให้ใช้การเขียนหรือการพิมพ์ข้อความให้ผู้พิการดูแทน หลังมีการสัมผัสสิ่งของหรือคนด้วยกันแล้ว อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะ ในยุค New Normal ที่การใส่หน้ากากอนามัย ส่งผลกระทบต่อผู้พิการทางการได้ยิน ที่ต้องอาศัยการแสดงออกทางสีหน้า และรูปปากในการสื่อสารกับผู้อื่น แน่นอนว่าการที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเป็นไปได้ยากขึ้น แต่ไม่ต้องกังวล เราสามารถช่วยได้ แค่ใช้การเขียนหรือการพิมพ์ในการสื่อสารกัน สุดท้ายอย่าลืมล้างมือทุกครั้งเมื่อมีการสัมผัสตัวกัน และอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกไปในที่สาธารณะ